บ้านนาตอง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาตอง การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน และรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งนี้นักท่องเที่ยวยังจะได้ชื่นชมกับธรรมชาติที่งดงาม ความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของคนในชุมชน เที่ยวชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าปูลูที่ชาวบ้านร่วมกันดูแล และเรียนรู้การเก็บเมี่ยงที่เป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในชุมชน ศึกษาความเป็นมาของชุมชน โครงกระดูกมนุษย์โบราณ ทั้งนี้บ้านนาตองยังมีที่พักไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเพียงพอ
ครับก็ผมนายเสิร์ช ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาตอง หมู่ที่9ตำบลเจาะแฮ อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับเนาะ อาชีพหลัก ก็ ก่อนก็คือทำเมี่ยงทำซานะครับเนาะ ก็ทำทุกแทบทุกหลังคา ก็คืออาชีพหลักของ ในก่อนนะครับเนาะ ครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวบ้านนาตอง ก็ที่พัก หรือว่าโฮมสเตย์ บ้านนาตองก็รองรับ มีจำนวน3จุดนะครับเนาะก็ที่จะรองรับ ที่พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวที่จะมาแอวบ้านนาตองนะครับเนาะ สำหรับ เต่าปูรูนะครับเนาะก็เป็นสัตว์ ที่บ้านนาตองนะครับเนาะได้อนุรักษ์ เต่าปูรูที่ มีชื่อเสียงบ้านนาตองก็ มาจากเต่าปูรูที่พ่อแม่พี่น้องบ้านนาตองที่เป็นอนุรักษ์สัตว์ประเภทนี้ ความเป็นไปเป็นมา ที่ วัดธรรมานุภาพ ที่เกิดขึ้น ก็มาจาก โครงกระดูกมนุษย์ 4,500 ปี ก็โดยมี ทางสมเด็จ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ สมเด็จรัชมาคณาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเพิ่นได้มาดูกระดูก เพิ่นมา หัน วัดนาตองนะครับในยุคนั้น ก็เป็นดีสำรุดนะครับเนาะเพิ่นก็อาสา ได้รับ บูรณะใหม่นะครับเนาะก็ สร้างกุฏิ จำนวน6หลัง ครับก็ ใครอยากมาเที่ยวบ้านนาตอง ก็อยากมาชมธรรมชาติ ที่อากาศบริสุทธิ์ บ้านนาตองยินดีต้อนรับครับ